ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงสำหรับชาววันอาทิตย์ประจำเดือนเอ่อธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ดวงท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ โอ้โห ชาววันอาทิตย์เปิดมาก็ดวงเฮงดวงรวยกันเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์ท่านได้ไพ่เออหกไม้เท้านะหกไม้เท้านะ ช่วงนี้นะชาววันอาทิตย์นะใครไปสมัครเรียนสมัครสอบแข่งขันไปสมัครสอบสัมภาษณ์บรรจุข้าราชการติดแน่นอนนะคะอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ ก็ มีข่าวดีนะคะ ใครสมัครงานใครวิ่งเต้นเรื่องราวอะไรใครใช้ มีคดีความมีอะไรวิ่งเต้นศาลชนะนะได้รับการประกันตัวนะคะชัยชนะแน่ขึ้นศาลอะไรเงี้ยสำหรับชาวอาทิตย์นะคะหนึ่งไม้เท้าช่วงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับชาวอาทิตย์เกิดขึ้นนะคะ เช่นบางคนลูกของท่านไปสอบลูกของท่านไปสอบที่มหาลัยเอ็นทรานซ์อะไรเงี้ยลูกของท่านก็จะได้เออข่าวดีสอบติดนะคะ สอบติดมหาลัยดังๆของประเทศก็ได้นะคะ เด็กเนี่ยจะเป็นเด็กฉลาดเด็กเก่งมีความกระตือรือร้นมีความขยันหมั่นเพียรนะคะห้าไม้เท้าแต่ เอ่อช่วงนี้นะคะ กิจกรรมที่ท่านทำอยู่อาจจะมีการแข่งขันกันสูงสำหรับชาววันอาทิตย์ เช่นอาจจะมีการแข่งขันในเรื่องของสถาบันการเรียนนะแข่งขันกับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยคู่แข่งก็เยอะก็ บางคนก็ให้ลูกเรียนกวดวิชามากหน่อยนะคะนะคะแล้วก็ เอ่ออาจจะมีการปะทะคารมกับคนที่ทำงานอะไรเงี้ยคนที่ทำงานเป็นแม่ข่ายเครือข่ายทีมขายตรงก็ต้องระมัดระวังมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นนะคะ อ่ะเก้าเหรียญนะเก้าเหรียญนะชาววันอาทิตย์ดวงดีมากเลยชาวอาทิตย์ท่านดวงดีนะคะมีโอกาสนะคะได้ เงินได้ทรัพย์ได้โชคใหญ่ๆเช่นอาจจะมีโชคมีลาภเพราะเก้าเหรียญก็เกือบสิบเต็มแล้วนะคะคือให้ให้ค่าเป็นที่ดีเก้าเหรียญก็บางคนมีมีกอดมีซื้อที่ดินเป็นของตัวเองบางคนมีที่มีทางก็ทำธุรกิจห้องเช่าบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นบางคนมีที่มีทางก็ทำไร่ทำนาไว้อะไรอย่างงี้ก็ดีบางคนอาจจะขายที่ดินได้ในช่วงของปลายปีอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะเงินล้านสิบล้านร้อยล้านนะคะที่ดินแปลงท่านอาจจะเป็นที่ดินที่ มีคนมาซื้อนะคะเช่นเขาห่างหายไปนานแล้วเขาเคยในหน้าเขาติดต่อนานแล้วนะคะอยู่ดีวันดีคืนดีเขาก็ติดต่อกลับมาซื้อที่ดินของท่านนะคะ อ่าสี่ดาบนะช่วงนี้นะคะสุขภาพบางคนอาจจะลาพักร้อนยาวๆในช่วงของเออ เดือนธันวาคมสำหรับ ชาววันอาทิตย์เช่นอาจจะลาหยุดงานยาวๆนะคะเป็นเจ็ดวันสิบวันเพื่อเดินทางไปเที่ยวก็ได้หรือท่านอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการงานนะคะเช่นเข้าโอทีกลางคืนนะคะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอบางทีอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับนอนไม่หลับนะคะนอนหลับตื่นๆนะอาจจะมีภาวะที่ว่าอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วก็มาฉี่บ่อยสำหรับคนวันอาทิตย์ด้วย นะคะวันอาทิตย์นะคะพลังเลขกษัตริย์เจ็ดสิบนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงความรักอาจจะมีการแบบกระทบกระทั่งกับเออคนรักด้วยสำหรับวันอาทิตย์เช่นอาจจะมีการน้อยใจงอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดั่งใจเบื่อเซ็งกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางท่านก็ระมัดระวังความใจร้อนถ้าใจร้อนมากๆอาจจะปะทะคารมกันแล้วก็เกิดเป็นปากเสียงทะเลาะตบตีกันขั้นลงไม้ลงมือเลิกลากันได้เลยสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะควรห่างๆกันสักพักหนึ่งน่าจะดีนะคะช่วงนี้อาจจะห่างกันอยู่พลังเลขศาสตร์สามนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะลูกบริวารบุตรบริวารเดื้อรั้นกระดื้อกระด่างนะคะกับท่านไม่เชื่อฟังบางทีบุตรบริวารก็มักจะไปทะเลาะตบตีตามสถาบันหรือว่ามีเรื่องมีราวในโรงเรียนแล้วก็ให้เราต้องไปแก้ไขนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะลูกของท่านเขาอาจจะ ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะอุบัติเหตุจากการขับขี่ปลายปีนี้ด้วยนะคะขับขี่เบาๆนิดนึงนะคะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะลื่นนิดนึงถนนลื่นนิดนึงอ่ะพลังเลขศาสตร์หกสิบอาชาววันอาทิตย์มีโชคมีลาภนะคะการเงินดีมากนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติบางคนอาจจะทำธุรกิจที่เอ่อไปเปิดร้านอาหารต่างประเทศก็ได้ไปเปิดเอ่อคลินิกศัลยกรรมต่างประเทศอะไรบางคนก็อาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะไปเที่ยวต่างประเทศไปช้อปปิ้งเกาหลีไปทำศัลยกรรมเกาหลีญี่ปุ่นไปฉีดหน้าทำตาฉีดโบท็อกซ์ทำปากทำคางทำจมูกอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะบางคนก็อาจจะมีการไปเสริมหน้าอกเกิดขึ้นสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะช่วงนี้มีเสน่ห์ค่ะพลังเลขศาสตร์หกสิบความรักดี ก็ถ้าทะเลาะกันสักพักหนึ่งนะไม่เกินสองอาทิตย์เดี๋ยวคนรักก็กลับมาขอคืนดีคนแล้วค่ะดวงคุณเป็นอย่างนั้นสำหรับวันอาทิตย์จะหมายถึงว่าเออเกิดโกรธงอนกันสักพักมันเลิกมันก็เลิกกันไม่ขาดแต่ดวงของคุณนะเหมือนว่าคู่คุณกับคุณเนี่ยเถียงกันบ่อยนะคะแต่ว่าเถียงกันแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าพลังเลขศาสตร์หกสิบก็คือความรักดีนะคะกลับมาก็เดี๋ยวทะเลาะกันแฟนคุณพ่อกลับมาง้อก็สวรรค์ก็พาคุณไปสวีทไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงโรแมนติกกันเกิดขึ้นมีอารมณ์ built-in ใต้แสงเทียนเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะลายาวเลยในช่วงปลายปีนี้นะคะ ไปต่างประเทศด้วยไปเที่ยวกับคนรักต่างประเทศฮันนีมูนด้วยนะสำหรับคู่รักที่เพิ่งแต่งงานเข้าใหม่ปามันนะคะอาจจะไปยาวเลยนะคะเป็นสิบวันยี่สิบวันอะไรอย่างนี้พลังเลขศาสตร์ยี่สิบหกนี่ไงช่วงนี้ดีเพศหญิงนะคะท่านอาจจะธุรกิจที่โดดเด่นนะคะความสวยความงามอาจจะไปเรียนทำผมแต่งหน้าเอ่อไปเอ่อเรียนทำนวดก็ได้หรือก็ไปเปิดร้านนวดร้านสปาต่างประเทศดีนะคะทำเกี่ยวกับผู้ค้าต่างชาติดีนะคะเอ่อศิลปะเอ่อแล้วก็พลังเลขศาสตร์ยี่สิบหกเนี่ยมันก็ดีสำหรับพวกที่ เอ่อเปิดคลินิกความงามลูกค้าจะแน่นนะคะคลินิกความงามคลินิกศัลยกรรมร้อยไหมอะไรลูกค้าจะเยอะนะคะพลังเลขศาสตร์ห้าสิบเอาแหละนะ สิ่งที่ผ่านมาของท่านนะคะ ถ้าการงานของท่านนะคะเอ่อเจ้านายจะเห็นผลงานเขาจะสนับสนุนส่งโปรเจกต์งานดีๆมาให้สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ การงานนะคะก็ดีใครที่เอ่ออาจจะนะคะ ไปเรียนในเรื่องของเอ่อดนตรีนะคะ บางคนก็ไปเรียนดนตรีนะคะ ก็ดีนะคะ นักร้องนักแต่งเพลงอะไรเงี้ยโดดเด่นมากเลยนะคะ ใครที่เป็นนักร้องนักแต่งเพลงก็อาจจะมีการเดินสายเยอะนะคะ เงินเข้าปังๆเลยในช่วงปลายปีปีใหม่นี้สำหรับพวกศิลปินนักร้องดารานักแสดงนะคะก็ประมาณนี้สำหรับดวงคนเกิด เจ็ด วันปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการ พระพิฆเนศพยากรณ์ผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์สวยๆใบหมอยหน้าแม่นๆอันนี้เป็นครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กยกกระชับนะคะ มาใช้กันเลยตัวนี้นะคะ สบู่กูต้านะคะ หน้าขาวหน้าใสนะคะ ใช้เลยนะคะ ใช้ดีมาก ครีมเซ็ตฝ้ากระจายนะคะ เป็นครีมกูต้านะคะ แถมสบู่กูต้าด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ รีบๆมาเลย แล้วก็เป็นเออเออเออลิปสติกจากต่างประเทศนะคะ มาร์คเกาหลีค่ะ มาร์คเกาหลีหน้าใสนะคะ ก็เข้าไปรับชมนะคะ ศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ สี่จี นะคะ เอ่อ มีทั่วประเทศนะเข้าไปดูที่ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยนะคะ ศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ สี่จี มีอาหารเสริมลดน้ำหนัก ผิวขาวหุ่นดีหน้าใสนะคะ เอ่อ มีครีมทาหน้าอกโต ครีมนมโต เปิดตัวใหม่นะคะ คุณหมอนีน่านำเข้ามาเองนะคะ ครีมนมโตนะคะ ใครที่อกเหี่ยวอกยานอกคล้อย อกแบนไม่มีหน้าอกมาใช้นะคะ คุณหมอใช้แล้วการันตีนะคะ คือหน้าอก สี่สิบสอง ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตเอ่อโชว์นิดนึงเพราะเราทำครีมนมโตขายนะคะ ก็ สาวๆท่านใดที่หน้าอกเหี่ยวอกแฟบอกคล้อยอกยานมาใช้ครีมนมโตของหมอนีน่านะคะ รับรองรับประกันเลยค่ะถ้าอาทิตย์เดียวหน้าอกคุณจะเต่งเต่งตึงเต่งตาเต่งตึงไม่เหี่ยวไม่คล้อยไม่ยานนะคะ คุณหมอใช้เองแล้วนะคะ การันตีโดยหมอนีน่าเองค่ะ ทาเองค่ะ แล้วจะมาสอนเคล็ดลับทาครีมหน้าอกด้วยนะคะสำหรับแฟนๆที่ไม่มีหน้าอกแล้วอยากให้หน้าอกได้รูปยกกระชับนะคะเต่งตังเดี๋ยวคุณหมอจะมาสอนวิธีการ ดูแลทรงอกของเพศหญิงนะคะ วิธีการนวดอกให้อกใหญ่นะคะ ก็ก็มาใช้การครีมนมโตเปิดตัวใหม่นะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ก็มีเป็นผลิตภัณฑ์รักษาพวกสิวฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำหน้าขาวหน้าใสอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักกาแฟ อาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะ ผิวขาวนะคะ มีครบวงจรนะคะ เมคอัพนำเข้าจากต่างประเทศนะคะเอ่อมีแป้ง มีลิปสติก บี บี cushion ครบวงจรเลยนะคะ เข้าไปดูที่แต่งหน้าก็มีนะคะ ดับเบิลยู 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 สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทย ดับเบิลยู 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 สวยๆ ดอท คอม ภาษาไทยนะคะ Facebook นะคะ Facebook สวยๆแวนสวยๆสวยๆ by นีน่านะคะ ก็เข้าไปนะคะร่วมกิจกรรมไลฟ์สนุก Facebook นะคะ Like and Share นะคะ ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆและ Facebook อาจารย์นีน่านะคะ เราจะไลฟ์กับแชร์สดนะคะ ดูดวงฟรีกันทุกเดือนเข้าไปนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการแล้วพบกันนะคะในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ